รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้เราอ่ยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณผู้ชม
สวัสดีคะ ค่ะ
เรามาปักหมุดเที่ยว
ปักหมุดกิน
กันแบบครบรถ
ถูกต้อง
นี่เลยครับสถานที่ที่เรายืนตรงนี้น้องนิว
ก็คือที่วัดเขาดินนั่นเองค่ะ
หลายคนจะสงสัยว่าเอ้ยผ่านมอเตอร์เวย์มา
วัดอะไรสวยๆอยู่บนเขา
วัดอะไรอยู่ทางขวามือ
เออ
มอเตอร์เวย์เส้นนี้ก็คือบ้านบึงไปกรุงเทพ
ถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับเราอยู่กันที่วัดเขาดินวันนี้เราจะมาอิ่มบุญกันแบบเต็มๆเลย
ใช่ค่ะ
พร้อมหรือยังครับน้องนิว
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับนับ 1นับ 2 ไปครับคุณผู้ชมครับ
ไปเลยค่ะ นับสองนับสามไปกันเลยค่ะ
เอาละครับน้องนิวเข้ามาถึงจุดนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าหลายคนนะครับที่มาตรงที่วัดแห่งนี้
ค่ะ วิหารบุรพาจารย์ที่วัดเขาดินจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ
ไม่รอช้าแล้วครับน้องนิว
ไปเลยไหมคะ
เดี๋ยวจะพาไปชมแต่ละจุดแบบว่าให้เข้าถึงเลย
อ่า
ธรรมะเลยกลับบ้านไปนี่พุทโธพุทโธเลย
โอ้โห โหสุดยอด
เดินไปนี่สังโฆธัมโม
นี่ขอพนมมือไปเรื่อยๆเลยได้ไหมคะ
<laughs>
ตอนนี้เราทำการขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 2แล้ว
อยู่ที่ เราเดิน
เราขึ้นลิฟต์ <laughs> คือมันมีตั้ง7จุดไงเดี๋ยวต้องออมแรงไว้
ขึ้น 3 ชั้น
3ชั้น แก้วไงเรามองเห็นวิวอยู่แล้วไง
โอ้ยแก้วสวยมากเราก็จะไปชมพระประธานองค์ใหญ่องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ก็คือใหญ่มากอยู่ด้านบนที่เวลาที่เราขับรถน่ะแล้วมองเห็นนั่นแหละ อ่ะ
ใช่ค่ะ
ไปไม่รอช้า
ไปเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห นะคะ
ดูดีน้องนิวบริเวณด้านหลังของพี่
องค์ใหญ่มาก
องค์ใหญ่มากตัวนี้คือ องค์นี้เป็นองค์จำลอง
ค่ะ
องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร
ใช่ค่ะ
พี่คิดว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทราอยากให้คุณผู้ชมขึ้นมา กราบไหว้
ใช่ค่ะ นอกจากองค์หลวงพ่อพุทธโสธรแล้วนะคะ ยังมีหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อบ้านแหลมด้วย
หลวงพ่อบ้านแหลมครบเลยทีเดียว
เรียกได้ว่ามาที่นี่เนี่ยได้ทั้ง3องค์เลย
ดูออร่าพี่เกิดยัง
ใช่แล้วค่ะ ดูเป็นคนมีบุญบารมี
นี่แค่ยังไม่ได้กราบไหว้ขอพรเลยนะ
ค่ะ
ดูมาเดินขึ้นมานี่ออร่าเกิดเลยเห็นไหม
อาจจะเป็นที่แสงอาทิตย์ด้วย <laughs> เรามาไหว้ก่อนเพื่อความเสริมสิริมงคลนะคะ
อ๋อเหรอ <laughs> ไป
เจริญพร
จุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นจุดที่สำคัญมากใครที่มาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับหลวงพี่
ครับครับครับ
เป็นแบบไหนยังไงครับ
ก็คือตามโบราณเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ คนเฒ่าคนแก่ได้เล่ามาไว้สืบต่อกันมานะครับว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นถ้ำของคู่วัดซึ่งเป็นเนี่ยของพ่อปู่นะครับพ่อปู่ได้ประดิษฐานอยู่ที่นี่ได้ทำศีลอยู่ที่นี่นะครับ วันดีคืนดีเนี่ยคนเนี่ยแถวเนี้ยคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยากจนนะครับพอจะทำบุญบ้านกันทีแต่ละครั้งก็ จะไม่มีถ้วยโหโรชามอะไรนะครับก็จะมาจุดธูปบอกเนี่ยกับพ่อปู่ พอตกเช้าเนี่ย ของพวกเนี้ยจะมาเตรียม จะมาตระเตรียมไว้ให้เราครบเลยแต่แล้วของพวกนี้ก็จะหายไปจาก ด้วยน้ำมือของคนนี่แหละครับคือยืมกันไปยืมกันไปแล้วก็ไม่ได้เอามาคืนส่วนถ้ำตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะลงไปได้นะครับเป็นถ้ำที่มีความยาวที่คนเฒ่าคนแก่ได้บอกไว้ว่า
ครับ
จะยาวไปถึงที่ แม่น้ำบางปะกงเลยทีเดียว
โอ้โห
นะครับ เพราะว่าคนโบราณเนี่ยเคยโยนลูกมะพร้าวลงไปในถ้ำแล้วลูกมะพร้าวโดยเนี่ยได้ทำตำหนิเอาไว้นะครับก็จะไปลอยอยู่ที่แม่น้ำบางปะกงแต่ทางวัดของเราก็ได้ปิดกั้นตรงนี้เขาว่าทางวัดของเราเมื่ออดีตก่อนเนี่ยมีงูเลี้ยวเข้าขอหรือว่าตัวเงินตัวทองเยอะ
ครับ
เรากลัวเป็นอันตรายกับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม
ครับ
เลยปิดเอาตรงช่องที่สำคัญเก็บไว้ตรงช่องที่อันตรายเราก็เลยปิดถ้ำลง
จุดนี้ถ้าเกิดมากราบไหว้ขอพรตรงนี้ต้อง
นะครับ ครับ
มีอะไรที่แนะนำครับหลวงพี่
ครับนี่มีพ่อปู่ ปู่นาคาย่านาคีนะครับที่คนเขาดินนะครับให้ความสำคัญ นะครับให้ความเคารพนะครับจะมีการบวงสรวงในทุกๆปีจะมีการไหว้ในปีละ3 ครั้ง นะครับของที่นี่ เรามาเราก็สามารถที่จะลงเยี่ยมชมได้ทางด้านนี้แล้วก็ออกทางด้านนู้น
เมื่อกี้นะคะ เราส่งทีมงานลงไปกันก่อนแล้วนะคะ ดูทุลักทุเลน่าดูเลยค่ะ แต่ว่าเพื่อเป็นการให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะว่าการมาที่วัดเขาดินเนี่ยมันจะมีจุดที่ว่าเป็นการลอดถ้ำเพื่อสะเดาะเคราะห์เพื่อเสริมบุญบารมี เดี๋ยวนิวก็จะสาธิตให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ คืออยากให้เห็นมากว่ามันลึกมากนี่ทีมงานไปแล้วหายไปแล้วนะคะหายเข้าไปในถ้ำแล้วเดี๋ยวนิวค่อยๆลงไป
ทีมงานไปแล้ว ลองเรียกเขาดูหน่อยไหมนิวเดี๋ยวเพิ่งลงไปลองเรียกเขาก่อนไหมว่ามันลึกขนาดไหน
พี่
<laughs>
<laughs> ลึกไหมอะ ไปค่ะ เดี๋ยวค่อยๆลงไปเนาะ คือปากทางเข้าถ้ำอ่ะ มันก็จะเป็นแบบชันๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครมาเนี่ยใส่พวกรองเท้าผ้าใบก็น่าจะสะดวกดีกว่า
นิวเดี๋ยวพี่ไปรอปากถ้ำฝั่งนู้นแล้วกันนะ
<laughs> มาสิลงด้วยกันสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีพี่นุ้ย
โอเค
โอ้โห มาเลยมาเลย
ขอให้มีความสุขตลอดไปโรคภัยไข้เจ็บ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจันไรสาธุสาธุ
หมดโรคหมดภัย
อู้ตรงนี้มีศาลเดี๋ยวขอแวะไหว้ก่อนนะคะ
คุณผู้ชมครับ
เป็นศาลพ่อปู่
ก็ ควรที่จะระมัดระวังหน่อยเนาะ
ใช่ใช่
ที่มาก็คือเป็นพี่ว่าต้องมีผ้าเป็นผ้าใบดีไหม
เป็นผ้าใบจะสะดวกกว่าเป็นผ้าใบจะสะดวกกว่านะคะแต่ว่าพอบริเวณในถ้ำเนี่ยอากาศค่อนข้างถ่ายเทนะอากาศเย็นทีเดียวไม่ร้อนอบอ้าวเนาะ
ครับ
ซึ่งมันก็จะมีทางลงไปข้างล่างเนี่ยนะคะจะเป็นที่สามารถที่เราจะไปแวะพักไหว้ปู่ฤาษีด้านในได้หรือว่าจะออกไปทางขวามือนี่ก็จะเป็นทางออกถ้ำเลยเดี๋ยวเราก็ออกถ้ำเลยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้หนูไหว้ไปแล้ว
ไม่ออกหมายถึงออก ทางขวายังต้องลงไปอีก
ต้องลงไปอีกเหรอโอเคโอเคอะไรอ่ะไม่บอกกันเลยอ่ะ
จริงๆแล้วพี่ก็ว่าพี่ย้อนกลับแล้วไปรอปากถ้ำฝั่งนู้นดีกว่าไหม
มาลงมาพี่ยุ้ยลงมา อ้าวเข้าสู่ทางขึ้น ถ้ำกันแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้ำเนี้ย การเดินทางเข้ามาไม่ยากนะคะขอแค่ว่าใส่ผ้าใบจะสะดวกเลยทีเดียวแล้วก็ความลึกของถ้ำอยู่ที่ประมาณ 3-5 เมตรเนาะ
เหมาะกับ วัยรุ่นอย่างเรา
ติ ดหรือเปล่าติดหรือเปล่า
เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรา
ใช่วัยรุ่นที่ขึ้นลิฟต์มา ไม่ได้เดินขึ้นบันไดมาด้วย
อย่าไปบอกคุณผู้ชมเขานะ
ค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะการขึ้นถ้ำซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะผ้าใบดีสุดค่ะคุณผู้ชมอ่ะไปแล้วเดี๋ยวไปทางนู้นต่อนะคะ สาธุขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมขึ้นมาถึงจุดสุดยอดของวัดเขาดิน
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกเนาะเรามองมาจากมอเตอร์เวย์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีองค์พระเจดีย์อยู่บนยอดเขาจุดนี้แหละที่เราอยู่นั่นเองค่ะ
บริเวณด้านนอก
อืม
ก่อนที่เราจะรีวิวข้างใน
ใช่
บริเวณด้านนอกนี่คือบอกเลยว่าเป็นวิวที่360องศา
สวยมากเป็นมุมสวยมาก
เดินรอบ พระเจดีย์เลย
อ่ะแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาในช่วงที่แบบว่าเย็นๆบ่ายๆนะบรรยากาศดีมาก
รอบเลย จริงๆแล้วพี่ว่าเหมาะกับการ นั่งสมาธิเนาะ
นั่งสมาธิ เพราะว่าบรรยากาศร่มรื่นเนาะบนนี้นะอากาศถ่ายเทแล้วก็เย็นสบายมากเลย
ครับผม บนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้คือชั้น3ของตึกอาคารนี้อาคาร
อืมก็คือ
พระเจดีย์
พระสูงสุด
บริเวณชั้น 2ก็จะมีในเรื่องของ ประติมากรรมฝาผนังต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรอยพระพุทธบาท
ต่างๆที่สวยงาม ใช่มีพ่อแก่
พ่อแก่
มีพ่อแก่ด้วยนะคะ
เมื่อกี้เห็นไปยก
ยกช้างเสียง
ยกช้างขอพรใช่ไหม
มือสั่นเลยทีเดียว <laughs> ค่ะ
บริเวณด้านหลังของเราน้องนิว
ด้านหลังของเราเนี่ยนะคะก็เป็นองค์พระนอนหรือว่าพุทธไสยาสน์
องค์พระนอน เหมาะที่สุดเลย
ปางปรินิพพาน
เหมาะที่สุดกับพ่อแม่พี่น้องที่เกิดวันอังคาร
ใช่มาไหว้ที่นี่ได้นะคะ
ขอพรเถอะ
ใช่แล้วค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะยังมีพระองค์ดำซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่กับวัดเขาดินเนี่ยมา
นานมาก
ใช่แล้วค่ะ
นานมากด้านบนครับน้องนิว
แล้วจุดสำคัญเลยค่ะก็คือพระบรมสารีริกธาตุเดี๋ยวเราจะได้ไปนมัสการสักการะกันด้วย
ใช่การที่เราจะเข้าไปนมัสการสักการะเนี่ยเขาก็จะมีวิธีกระบวนการก็คือเดินตามเข็ม
เดินวนตามเข็มนาฬิกา
กี่รอบครับ
3 รอบ
3 รอบก็คือเราก็อธิษฐานขอพร
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ
เอาละครับคุณผู้ชมโอ้ยถึงเวลาแล้วน้องนิว
ใช่ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลที่จังหวัดฉะเชิงเทรามันที่เรียบร้อยแล้วแหมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นคนมีบุญอ่ะ
นี่แค่วัดเดียวนะน้องนิว
ใช่
ปกติแล้วพี่มาจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเขาเรียกว่า one day trip เนี่ย
อ่า
ไหว้พระอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยเป็นทริปมงคลอย่างเดียวเลย
ใช่เยอะมาก เยอะมากบอกเลยได้เลขมาเด็ดปะ
อืม ก็เด็ดนะถือว่าเด็ดนะ3ตัววิ่งบนวิ่งล่างเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปโรงพักด้วยกัน
ไม่ใช่คือหมายถึงว่าวิ่งไปชั้นบนแล้วก็ไหว้แล้วก็วิ่งมาชั้นล่างแล้วไหว้อีกทีนึงแบบนี้
อ๋อ เราให้ ผู้ร่วมแนะนำตัวก่อนไหม
เอามานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
โอ
ะ นาง้สาวกนกการกิติเวชนะคะ นุ้ยค่ะ
อืม
นี่เมื่อกี้ก็เมาเรื่องไปทำบุญเนาะก็บอกว่า
อืม
เนี่ยพอทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าอากาศมันร้อนด้วยเหนื่อยอยากจะหาน้ำทานเนี่ยมาถูกละอยู่กับคุณนุ้ยนี่แหละ
อืม เนี่ย เราวาร์ปมาอยู่ในตัวเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับคุณผู้ชมพามาร้านนี้เลยชื่อว่าร้าน
KINGKONG Coffee Roaster ค่ะ
ว้า
คิงคองเนี่ยถ้าพูดถึงร้านนี้นะ จากดูจากรีวิวคือไปแอบดู
อ่า
Facebook มาของที่ร้าน
เออ
เขามีเมล็ดกาแฟที่บอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนำเข้าด้วย
เออ เพราะจริงๆจริงๆเนี่ยพี่ยุ้ยนี่ก็เป็นคอกาแฟนะ
อืม
อยากให้คุณนุ้ยเล่านิดนึงว่าทำไมของร้านของเรามันเป็นยังไงมันมีความพิเศษกว่าร้านอื่นยังไง
ทุก อืม
ก็คือว่าที่ร้านของเรานะคะก็จะเป็น ร้านกาแฟที่เป็นโรงคั่วมาก่อน
อ๋อ
ก่อนที่จะเป็นร้านกาแฟเนี่ยเราคั่วกาแฟขายมาก่อนคั่วโดยที่ไม่มีหน้าร้านเนี่ยค่ะก็คั่วตั้งแต่มีคั่วอ่อนคั่วกลางกลางเข้มคั่วเข้ม
อืม อ๋อ อืม
จนวันหนึ่งเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปิดร้านเพราะว่าการที่เรามีหน้าร้านให้ลูกค้าเห็นภาพชัดเจนอ่ะ
อืม
มันจะได้ต่อยอดเราเน้นขายเม็ดไงคะ
อ๋อ
แล้วพอมันก็เลยเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมา แล้วที่ร้านเราอ่ะก็จะมีเม็ดกาแฟให้ลูกค้าเลือกเยอะมากค่ะตั้งแต่เป็นเม็ดกาแฟนำเข้าหลากหลายประเทศแล้วก็เป็นเม็ดกาแฟไทยด้วย
อืม
ของไทยเนี่ยก็ถ้าเป็นเบสร้านก็จะเป็นคั่วกลางกลางเข้มคั่วเข้มนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเป็นคั่วอ่อนก็จะมีให้เลือกจากหลายหลายดอย
อืม
ที่นำเข้ามา
เดี๋ยว คุณผู้ชมเขาก็สงสัยคั่วกลาง
ค่ะ
กเข้มกลางอ๋อใช่อย่างนี้กาแฟนี่จะงงนะ
กลางเข้มคั่วอ่อนมันคืออะไรครับ เออคืออะไรคืออะไร
ก็คือกาแฟที่คั่วกลางคั่วอ่อนเนี่ยก็คือ สี ถ้าเอาคนที่ไม่ทานกาแฟเลยดูได้ง่ายๆเลยก็คือดูจากสีกาแฟ
อืม
ถ้าสีคั่วเข้มเนี่ยมันจะดำหน่อยกลางเข้มคั่วเข้มจนคั่วอ่อนมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันมีผลไหมครับกับ
มีค่ะ
รสชาติ
มีค่ะก็คือกาแฟคั่วอ่อนน่ะส่วนใหญ่นะเอาศัพท์ง่ายๆเลยนะมันจะทำให้
ค่ะ
ดื่มไปแล้วมันจะมีรสชาติเปรี้ยว
โอ้ย
เปรี้ยวนี่ไม่ได้แบบว่าเปรี้ยวแบบโดยที่ ทานไม่ได้มันคือเปรี้ยวอร่อยนะคะต้องขอบอกไว้ก่อนแบบบางคนแบบ
อ๋อเป็นเปรี้ยวอร่อย
อืม
นึกถึงกาแฟเปรี้ยวแล้วก็คือจะทานไม่ได้แต่จริงๆ
เอาอย่างพี่ยุ้ยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นกาแฟคั่วอ่อนเพราะว่าตัวเปรี้ยวแบบนี้ได้ไหม
อันนี้ก็น่าจะถ้ารู้สึกว่าเพียงพอสำหรับความเปรี้ยวของตัวเองแล้วก็
คือเหม็นเปรี้ยว
<laughs> หยอกค่ะหยอก <laughs> หยอก
แต่พี่ว่าพี่ก็ได้นะ
หมายถึงเปรี้ยวได้อยู่
เหนื่อยไหม
เปรี้ยวได้อยู
ตัวกินตั่วไม่ใช่
อ๋อ
เปรี้ยวแต่ดีเขาบอกเปรี้ยวแต่ด
กาแฟนะ เออี
เปรี้ยวแต่
ค่ะ
เปรี้ยวแต่ดี
อร่อยเออ
ก็คือมันจะเปรี้ยวไปทางผลไม้ต่าง
บรรยากาศร้านการตกแต่งร้านเนี่ย
ๆค่ะ
เออ
คือโรงงานเนาะถ้าเราพูดถึงนึกถึงสมัยก่อนก็คือโรงงานคั่วอย่างเดียว
คั่วกาแฟ
ค่ะ
ขายอย่างเดียวแล้วอยู่ๆเนี่ยมาเปิดหน้าร้านบรรยากาศที่เห็นอยู่ด้านหลังเป็นคาเฟ่เนี่ย
ทำเป็นเหมือนแบบคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
แบบไหนยังไงครับ
ก็คือร้านเราเนี่ยก็คือเราตั้งใจขายกาแฟเมนูส่วนใหญ่80%ของที่ร้านจะเป็นเมนูกาแฟ
อืม
เราก็เลยตั้งใจให้ลูกค้าที่มาดื่มกาแฟเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย
อืม
รู้สึกรีแลกซ์อยู่
คิงคองนี่มายังไง
คิงคองจริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าทำไมถึงชื่อคิงคองใช่ไหม
ใช่
มันก็มาจากการที่แฟนนะคะเป็นคนคั่วกาแฟ
อ๋อ
แล้วเขาก็ชื่อก้องเอาจริงๆไม่เคยบอกใครนะคะเพราะว่ามันแบบว่ามันอาจจะดูแบบว่าไม่สมเหตุสมผลแต่เขาชื่อก้องแล้วเขาก็คือไปเรียนที่เมืองนอกแล้วต่างชาติเขาจะเรียกก้องไม่ได้เขาก็จะเรียกห้องข้องอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อเสียงเลย
อ๋อ
แล้วเมื่อก่อนเขาตัวใหญ่ก็คนก็เลยเรียกคิงคอง
เพี้ยน
อื
แล้วพอ
คนฝรั่งมันต้องเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วพอมาตั้งแบรนด์เนี่ยเขาก็เลยด้วยตัวเขาชอบเล่นของเล่นด้วย
อืม
แล้ว KINGKONG มันเป็นสัตว์ใหญ่อะค่ะเป็นสัตว์ที่มันน่ารักอะแล้วมันตัวใหญ่อะมันใจดีอะแล้วมันก็เลยเราดูมาจากในหนังไงที่ว่าใจดีอะ
ครับ อืมอืม
<laughs> แต่เราไม่เคยเจอจริง
signature ในเรื่องของกาแฟที่นี่
ๆค่ะ ค่ะ signature ของเรานะคะเราก็จะมีเม็ดกาแฟ blend นะคะให้เลือกทั้งหมด 3-4 ตัว
อื
ซึ่งเยอะมากนะคะเพราะว่าแบบเราอยากให้ลูกค้าได้ทานแบบหลากหลายอะค่ะเพราะว่าบางทีลูกค้าแบบทานบ่อยๆลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำไงคะ
ม อืมเยอะใช่ใช่ อืม
วันนี้เราก็เลยมีเมนูแนะนำเป็นอเมริกาโน่เย็นค่ะเป็นกาแฟ
อ่าขอเลยขอเลยขอเลย
blend นะคะ
เลยชอบเลย
ค่ะ
เนี่ยเตรียมมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่
สายกาแฟคือชอบเลยยิ้ม
ค่ะ
า
เลยยิ้มเลยอ่ะ
อ่าขอบคุณ
นี่ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่นะคะเป็น
ค่ะ
blend natural ค่ะ
อืม
natural ก็คือการเอากาแฟ process natural อะค่ะมา blend รวมกัน
อื
ค่ะ
ม
จะได้รับความสดชื่นซาบซ่านค่ะ
อืม
เป็นลาเต้เย็นค่ะ
ลาเต
ลาเต
ลาเต้เย็นตัวนี้เราขออนุญาตใช้เป็นเม็ดกาแฟไทยคั่วกลางนะคะเพราะว่าคนที่เริ่มทานกาแฟเนี่ยก็จะแบบว่าขอแบบไม่ขมได้ไหมหรือแบบ
้ อืม
พี่เพิ่งเริ่มทานกาแฟแบบบางทีอเมริกาโน่อาจจะรู้สึกหนักไปสำหรับเขาก็จะเป็นแนะนำเป็นลาเต้ค่ะ
อืม
ที่ร้านของเราจะเสิร์ฟแบบไม่หวานเลยแต่ลูกค้าสามารถบอกได้ค่ะว่าหวานน้อยหวานปกติเราก็จะใส่ไซรัปให้
โอเค
และสำหรับผู้ที่ไม่ทานกาแฟเลย
อ่ายังคือทานกาแฟไม่ได้
ยังมีพื้นที่ให้ท่านอยู่นะคะ
โอเคค่ะ
เป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ
อ่า
ในส่วนของตัวมะนาวเราใช้มะนาวแท้เลยค่ะ
ครับผม
บีบคั้นจากมือเลยแสบกันสุดฤทธิ์เลยแล้วก็
อืม สุดฤทธิ์เลย
เป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งจริงๆไม่ได้มีการ
เดือนห้าไหมฮะ
ไอ้นะคะ
เดือนห้าไหมครับ
ก็ต้องไปถามทางบนเราใช้ของโครงการหลวงด้วยค่ะ
อ๋อ เฮ้ย
บนดอยบนดอยเออ
บนดอยค่ะใช้น้ำผึ้งดอยคำพูดได้ใช่ไหมคะเ
ได้
ได้
ป็นน้ำ
ครับ
เลย
ผึ้งดอยคำค่ะเพราะว่าหอมอร่อยแล้วก็มันไม่หวานแหลม อันนี้บอกได้เลยไม่ได้ห่วงสูตรค่ะแบบว่าแต่แค่อยากจะบอกเฉยๆว่าเราแบบตั้งใจเลือกวัตถุดิบที่มันแบบ
อืมอืม อื
ดี
ม
คือเขาต้องเดินเบอร์นี้เลยเหรอคะขอบคุณ
เอ
สุดยอด
ค่ะ
ย
ขอช้อนด้วยนะครับ
ค่ะ
วิน่าทาน
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้ทำเองไหมฮะอันนี้ทำเองไหมครับ
เป็นครัวซองที่เรานำเข้ามาจากฝรั่งเศสค่ะเพราะว่าถ้าเราทำอร่อยขนาดนี้เราจะ
จริงเหรอ
perfect เกินไป
เขาส่งไปรษณีย์มา
ไม่นั่งเครื่องมาค่ะ
เนี่ยสูตรมา
นั่งเครื่องดูจากท่าด้วย
ใช่ค่ะ ไม่เรานำมาเป็นตัวเลยค่ะจริงๆเป็นของฝรั่ง
จริงเหรอ
make in ฝรั่งเศสเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็นำเข้ามาอบเองค่ะ
คือครัวซองพวกขนมปังอ่ะ
หากำลังไฟเอง ค่ะ
มันต้องมาจากที่
เขาขึ้นชื่อ
ฝรั่งเศสนะเออ
ถึงที่เขาเนาะอืม
คือลูกค้าบอกว่าอร่อยมากหอมจริงๆก็คือทานเปล่าๆโดยไม่ต้องทานคู่กับอะไรได้เลยแต่ถ้าแบบบางคนชอบหวานๆหน่อยเราก็จะมี
ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลย
นมข้นเสิร์ฟให้
อ่ะ ราคาดีกว่าพูดถึงราคาหน่อย
ราคาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอาทีละแก้วเลยหนึ่ง
อันนี้ละแก้ว
อ่า
แก้วแก้วนี้เลยอ่ะ
อันนี้เลย
แก้วนี้น้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะราคา60 บาทค่ะ
อ่าเบาๆ
ว้าว
ค่ะ
เบาๆนะเบา
มาที่ลาเต้ครับ
ลาเต้ของเราจะเริ่มต้นที่50 บาทจะเป็นเมนูร้อนเย็นก็คือ50 บาทเท่ากันแต่ถ้าเป็น special blend ก็จะอยู่ที่ราคาตั้งแต่7เป็นลาเต้นะคะ 75จนถึง85
ครับครับ
บาท
ๆ
อืม
แล้วก็มีเป็นอเมริกาโน่ก็เช่นกันอเมริกาโน่ของเราก็คือ50
อืม ค่ะ
บาทไปจนถึง 85 บาทเช่นกัน
อืม
อืม
ราคาที่มันเพิ่มขึ้นก็คือเม็ดกาแฟที่มันนำเข้าแล้วก็เป็นตัว blend ราคามันก็จะแตกต่างกันไปนอกจากนี้ยังมีเป็นพวกซิงเกิลที่เป็นหลากหลายอะค่ะให้เลือกลูกค้าสามารถเลือกทำเป็นกาแฟ
อืม
drip ก็ได้
โอ้แล้วแต่
อืม
หรือทำเป็นกาแฟเข้า
สไตล์แล้วแต่สไตล์
espresso machine แบบนี้
อืม
อืม
มีให้เยอะให้เลือกเยอะมากจริงๆถ้าใครเป็นคอกาแฟนี่บอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
อืม
โอ้แนะนำนะครับคุณผู้ชมอยากจะให้มาลิ้มชิมรสกันที่นี่ในเรื่องของกาแฟมี
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะ
ที่สำคัญ
ค่ะ ครัวซองนี่ก็คือ
จุดนี้ล่ะจุดนี้ล่ะ
45 บาทเท่านั้นค่ะ
45 บาท
ครัวซอง 45 บาทพี่ยุ้ยปกติเราเห็นเนาะชิ้นหนึ่งก็คือแบบ100
ค่ะ
up นะแต่วันนี้ที่
ใช่ค่ะ
King Kong
อันนี้ก็จริงๆก็คือเหมือนแบบเรา
Coffee
อร่อยเนาะ
อยากให้ คือเริ่มจากอยากให้คนในจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าแปดริ้วของเราอะ
หอมมาก
ได้มีเครื่องดื่มแล้วก็ได้มีอาหารของแบบประมาณเนี้ยได้
ได้กินของดี
หอมมากเลยอ่ะ
ทานกัน แล้วอยากให้เขารู้สึกว่าเขาได้มาได้เรื่อยๆอะไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราอาทิตย์หนึ่งแบบไปเหมือนแบบเราคิดเนาะบางทีเราแบบเออเราอยากซื้อของเงี้ยแล้วแบบเออเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปอะไรเงี้ยอยากให้เขามาโดยที่ไม่ต้องตั้งข้อแม้ตั้งความคิดว่า
อืม
อยากไปก็คือโอ้ยวันนี้อยากกินครัวซองไปเลยจ้ะไปจ้ะไปจ้ะ
สวยและยังใจดีอีก
อยากให้เขารู้สึกว่าเขาถึงได้ตลอดเวลาก็
อร่อยนะ
คุณผู้ชม
เลย
คือครัวซองคือดีมาก <laughs> เมื่อกี้ก็แอบชิมเนาะแล้วก็
นุ่ม
ค่ะ
อยากจะพูดมากเลย
อืมหอม
คือ อย่างแรกก่อนเข้าปากเนาะกลิ่นมันหอมมันตีขึ้นมาก่อนเลยอะ
อันนี้ก็คือถ้าอุ่นร้อนก็จะลูกค้าที่ชอบทานร้อนๆเราก็จะอุ่นร้อนให้
แล้ว กรอบๆเนาะ
ให้คุณนุ้ยฝากแล้วกันเส้น
อร่อยอะ
ค่ะ
ทาง ถ้าจะมาต้องมาทางไหนยังไงติดต่อเบอร์โทร
เปิด search คำว่า KINGKONG Coffee Roaster ได้เลยตาม GPS มาได้เลยค่ะก็จะมาเจอหน้าร้านของเราแล้วก็ถ้ามาไม่ถูกหรือว่าสงสัยตรงไหนสามารถโทรมาสอบถามหรือโทรมาสั่งเครื่องดื่มจองโต๊ะหรือจองที่นั่งล่วงหน้าได้ด้วยเบอร์ 086-829-8333 ค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลแล้วอยาก สั่งกาแฟไปดื่มเองไปชงเองที่บ้านก็สามารถสั่งเมล็ดกาแฟมีให้เลือกมากมายเลยสั่งเข้ามาในเพจ
อืม
KINGKONG Coffee Roaster search ตรงตัวเลยค่ะ King Kong Coffee Roaster แล้วก็ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยสั่งแล้วเราก็มีบริการส่งเพราะว่าหน้าร้านของเราอ่ะ
โอ้โห
อีกนิดนึงค่ะหน้าร้านของเราตั้งอยู่ข้างหน้าโกดังส่งสินค้าแฟลชเราก็ลูกค้าสั่งปุ๊บเรา
ง่ายง่าย
ง่ายเลย
ก็จะส่งให้เลยสั่งปุ๊บส่งให้เลย
วันนี้รายการของเราหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมติดตามได้ใหม่นะครับเราจะไปปักหมุดเที่ยวปักหมุดกินแล้วก็ปักหมุดที่พักกันที่ไหนจังหวัดไหนอย่างไรติดตามได้สัปดาห์หน้าวันนี้พวกเรา3คนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอ
จัดค่ะ
ค่ะ